กลุ่มฟังมวยหูฟรีภาคบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ตั้งแต่มวยวันยัน 5 ยก บอกบรรยากาศสดหน้าเสือแต่ละคู่ ลงมวยรักมวยชอบ ฟอร์มมวยทุกคู่ทุกสนาม รับรู้ทุกอย่างได้ที่มวยไทยออนไลน์ .com เท่านั้น
สวัสดีครับ แฟนหมัดมวยทุกท่าน พบกับผมหัวหน้าห้อง วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์มวยศึกมวยไทยพันธมิตร วันจันทร์ที่ 29 ธันวาคม 2568 เวทีมวยตะวันนา ถ่ายทอดสดช่องทรู เริ่มเวลา 18.00 น.เป็นต้นไปสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจกลุ่มฟังมวยหูฟรี แนวทางข้อมูลมวย ฟอร์มมวยหลังชก น้ำหนักหลังชั่ง ทุกวันทุกศึก รบกวนคลิกลิงก์ที่หน้าช่องตามรูปที่ผมวางไว้ได้เลย หรือจะทักบ้านเขียว @mtl77 ก็ได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมดูแลเองกับมือแน่นอนครับ สำหรับมวยรักมวยชอบวันนี้ ผมคัดมาให้เน้นๆ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า คู่หนึ่งเฟอร์รารี่สจเปียกเขาน้อย 37 กิโลกรัม คนสงขลามวยเข่าชนะคะแนนตะเกียบเหล็กรอรอคำศาสตร์คลองหลวง 29 กข 2568 รังสิต 36 กิโลกรัม ชก 2 พัก 2 นาที แพ้คะแนนแรมบองทอเทพสุนควร 6 กย 2565 จังหวัดสุรินทร์ 37 กิโลกรัม ชนะคะแนนเดชพยัคฆ์ช5พยัคฆ์10 พย 2565 ตะวันนา 37 กิโลกรัม ไฟมังกรช5พยัคฆ์37 กิโลกรัม คนบุรีรัมย์มวยซ้ายฝีมือครับเครื่องเตะหนักต่อยแรง แพ้คะแนนเพชรบวงแก้วแบงค์ทองคำใต้เพชรบุรี 8 กย 2565 ตะวันหน้า 35.1 ต่อ-1 ชนะคะแนนเสือพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซค์15 กย 2565 ตะวันหน้า 36.7 ต่อ 0.3 แพ้คะแนนเมืองบัวงามปอพรพูนยิ้ม 1 คย 2565 จังหวัดบุรีรัมย์ 34 กิโลกรัม เรทเปิดเฟอร์รารี่เป็นต่อที่ 7-4 ผมชอบไปที่เฟอร์รารี่สจเปียกเขาน้อย มีโอกาสชนะมากกว่าครับผม คู่ 2 ปาเกียวบูมเด็กเซียน 39 กิโลกรัม ลูกชายวันธงชัยสอทับทิมทอง คนชัยภูมิ มวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง เตะตั้งขวางคา ฉลาดเหลี่ยมเชิงดี ศอกออกได้ตลอดดี แพ้คะแนนเสรีภาพสวนอาหารปีกไม้ 5 คย 2565 ตะวันหน้า 35.1 ต่อ-1 ชนะคะแนนเดอะเล็กเรโวลูชั่นมวยไทยภูเก็ต 11 กย 2565 ตะวันหน้า 36.2 ต่อ-2 แพ้คะแนนลำน้ำมูลเล็กบาสทุ่งเขาหลวง 22 กย 2565 ตะวันนา 37.1 ต่อ-1 สรัญชัยสารฝันกีฬานาทวี โอมวยไทย 39 กิโลกรัม คนสงขลามวยครบเครื่อง ขวางหน้า ป้ายหน้า บูดุดัน เปิดเกมเข่าในเหนียว ปลายแข็งแกร่ง พลิกแพ้คะแนนชาตินักรบววัฒนะ 27 มค 2568 กองทัพอากาศ 36.3 ต่อ-0.2 ชนะคะแนนโตเงินพรเมืองช้าง 9 คย 2565 รังสิต 36.1 ต่อ-1 ชนะคะแนนเสือหัวน้อยพุ่มพันม่วง 12 กย 2565 ศึกดาวรุ่งนอสงวนพงษ์เวทีรังสิต 37.5 ต่อ 0.5 เรทเปิดปาเกียวเป็นต่อที่ 5-4 ผมชอบไปที่ปาเกียวบูมเด็กเซียน อาวุธหนักแรง ปลายมีฮึดแน่นอนครับผม
คู่ 3 ยอดเพชรช5พยัคฆ์ซ่อทศพลยิมเพชรหนองบัว 100 คนศรีสะเกษมวยฝีมือครบเครื่อง เตะต่อยแรง ปล้ำตีเหนียวแน่นรวดเร็ว อาวุธหลากหลาย พลิกชนะคะแนนตะเกียบเล็กธรรมศาสตร์คลองหลวง 2 กันยายน 2568 รังสิต 38.2 ลบ 0.2 กิโล แพ้คะแนนอัธพลเล็กสวนจากคาเฟ่ 29 กันยายน 2568 ตะวันนา 39.3 ลบ 0.3 กิโล พลิกชนะคะแนนลำน้ำมูลเล็กบาสทุ่งเขาหลวง 11 พฤศจิกายน 2568 รังสิต 39.5 ลบ 0.5 กิโล แพ้คะแนนโตเงินพรเมืองช้าง 1 ธันวาคม 2568 จบุรีรัมย์ 40 กิโล เดอะเล็กรีโวลูชั่นมวยไทยภูเก็ต 100 คนภูเก็ต มวยฝีมือครบเครื่อง เข่าขวางหน้า เสียบแหลม บูดุดัน ปลายแข็งแกร่ง แพ้คะแนนปาเกียว บูมเด็กเซียน 11 สิงหาคม 2565 ตะวันนา 36.1 ลบ 0.1 กิโล ชนะคะแนนเดชพยัคฆ์ช5พยัคฆ์ 15 กันยายน 2565 ตะวันนา 37.3 ลบ 0.3 กิโล แพ้คะแนนเสรีภาพสวนอาหารปีกไม้ 10 พฤศจิกายน 2565 ตะวันนา 38.5 ลบ 5 กิโล เรทเปิดยอดเพชรเป็นต่อที่ 5-4 ผมชอบไปที่ The Leg Revolution มวยไทยภูเก็ต ขอเชียร์มวยรองสักคู่นะครับ คู่ 4 คู่เอก สไนเปอร์สอสศิวัตร TK Boxing 133 แรมโบ้คนใหม่ 22 ไฟท์ไร้พ่าย โดยที่มี 18 น็อก คนกรุงเทพ ซ้อมสอสศิวัตรมวยบู๊เชิงไม่มี เข่าปล้ำตี บูดุดัน ชนะน็อก2เดชอุทัยสอธงธรรม 26 มีนาคม 65 ราชดำเนิน 131.5 ลบ 0.5 กิโล ชนะน็อก2ดอกไม้สดเพชรผาเมือง 29 พฤษภาคม 65 จอเพชรบูรณ์ ชนะคะแนนยกไทยยกขาวแสนชัยยิม 21 กรกฎาคม 2565 ตะวันนา 132.4 ลบ 0.4 กิโล ชนะน็อก3ซามี่แก้วสำริด 1 กันยายน 2565 ตะวันนา 133.2 ลบ 0.2 กิโล ชนะน็อก4ภูผาต่อ BS มวยไทย 6 ตุลาคม 2565 ตะวันนา 133 ชนะน็อก5กำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้ 10 พฤศจิกายน 2565 ตะวันนา 216 โล่เงิน กรวยในเมืองยิมส์ วุฒิเมืองเลย 133 คนหนองบัว มวยขวาฝีมือครบเครื่อง ดักศาสตร์แข้งโต้ วงในไล่แขน แทงเข่า เลี่ยมเชิงดี ชนะคะแนนภูผา BS มวยไทย 30 เมษายน 2565 ราชดำเนิน 129.9 ขาด 1 กิโล ชนะคะแนนพรานพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวง 19 มิถุนายน 2565 ค่ายกรวยในเมืองยิมส์ จังหวัดหนองบัวลำพู ชนะน็อก3ยิ้มสยาม สิทธิ์กำไลหยก 16 กรกฎาคม 2565 ราชดำเนิน 130.3 ขาด 7 กิโล เสมอกำปั้นทอง สวนอาหารปีกไม้ 20 สิงหาคม 2565 ราชดำเนิน 132.4 ขาด 6 กิโล ชนะคะแนนกำปั้นทอง สวนอาหารปีกไม้ 24 กันยายน 2565 ราชดำเนิน 133.6 ลบ 0.6 กิโล ชนะคะแนนวันชนะช5พยัคฆ์29 ตุลาคม 2565 ราชดำเนิน 133.6 ลบ 0.6 กิโล ชนะคะแนน 9 ล้านสิทธิ์กำนันเหน่ง 26 ธันวาคม 2565 รังสิต 134.9 ขาด 1 กิโล เรทเปิดสไนเปอร์เป็นต่อที่ 3-2 ผมชอบไปที่สไนเปอร์สอสศิวัตรคว้าแชมป์แน่นอนครับ
สำหรับคู่มวยที่เหลือตามเข้ามาเอาในกลุ่มกันได้นะครับ ผมลงไว้ให้หมดแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจกลุ่มฟังมวยหูฟรีแนวทางข้อมูลมวย ฟอร์มมวยหลังชก น้ำหนักหลังชั่ง ทุกวันทุกศึก คลิกลิงก์ที่หน้าช่องตามรูปที่ผมวางไว้ได้เลย หรือจะทักบ้านเขียว @mtl77 ก็ได้เหมือนกันครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์มวย ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆ ไม่ชอบไม่ว่าอย่ามาด่ากันก็พอ บายหัวหน้าห้อง
กลุ่มฟังมวยหูฟรี ภาคบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ตั้งแต่มวยวันยัน 5 ยก บอกบรรยากาศสดหน้าเสือแต่ละคู่ ลงมวยรักมวยชอบ ฟอร์มมวยทุกคู่ทุกสนาม รับรู้ทุกอย่างได้ที่มวยไทยออนไลน์ .com เท่านั้น